อันนี้เขาเรียกว่าใบโหระพาใช่ไหมคะน่าทานมากเลยค่ะสดใหม่สะอาดด้านนี้ค่ะลูกชิ้นลงเรือค่ะลูกค้าไม้ละ5บาทเนาะราคาดีมากอันนี้คือไม้ละ5บาทแต่ความอร่อยให้เกินไปเยอะมากนะคะมีทั้งเป็นหมูหรือว่าจะเป็นเอ็นหมูหรือว่าจะเป็นเนื้อแล้วก็เอ็นเนื้อนะคะครบเลยอันนี้ทานเอ็นอะไรคะวันนี้ ไส้อั่วใช่ไหมคะคุณพี่ขอบพระคุณมากนะคะทานให้อร่อยแล้วก็มีความสุขนะคะลูกค้าอุ้ยดูสิ ลงเรือจริงๆเขามีเรือตั้งแบบ หลายอันเลยนะ1เรือ2เรือ3เรือนะคะผักก็มีให้นะคะเนี่ยเขาขายลูกชิ้นไม้ละ5บาทแต่เขามีผักให้ด้วยค่ะอัศจรรย์ใจมากเลยนะคะขายเอาสังค่ะอุ้ยน่าทานมากดูสิคะดูสิคะคุณลูกค้า โอ้เครื่องเขาดีมากเนี่ยดูเครื่องของข้าวคลุกกะปิสิคะอุ้ยแล้วดูไก่เขาดูไก่ทอดโอ้ยไก่ต้มน่าทานมากเลยราคาดีๆ60 บาทเลยวันนี้จัดโปรให้
ร้อยวันนี้4 ถุงร้อย
จริงเหรอเมื่อวาน3ห่อร้อยแต่วันนี้4ห่อร้อยไปเลยจ้า เส้นนุ่มไม่อืดใครทำก็อร่อยเสมือนว่าเราได้เข้า ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าอร่อยเจ้าโปรดปรานนะคะนี่เลยไม่ต้องต่อคิวนะคะทำที่บ้านทานได้เลยค่ะเส้นดีมากลูกค้าโปรวันนี้ค่ะ4ห่อร้อยค่ะลูกค้าอยู่ด้านนี้นะจ๊ะเลอรสเครื่องครบ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยทางร้านเขาจะมีน้ำผึ้งด้วยนะคะโอ้มีใบรับรอง MIT ด้วยนะคะเนี่ยมั่นใจได้ในเรื่องของมาตรฐานนะคะว้าวอันนี้เป็นน้ำผึ้งจากเกสรดอกไม้ในธรรมชาติแบบ 100% ด้วย เอาไว้ ทานเล่นๆเอาไว้โรยขนมปังก็ได้นะคะหรือว่าจะ
ใส่กับน้ำมะนาว
ใส่เครื่องดื่มไหม น้ำมะนาว
มะนาวน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะ
ใส่น้ำผึ้งกับมะนาวถ้ามะนาวและน้ำผึ้งมารวมตัวกันปั๊บถ้าเขามา featuring กันปั๊บจะเป็นยาอายุวัฒนะอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญบอกมานะคะคุณลูกค้าเชิญได้ค่ะอันนี้เนี่ย2แถม1 1ขวดกี่บาทคะ
ปกติ250ที่งานเนี่ยเราขาย 150
ปกติ 250 วิที่งานเหลือขวดละ150 บาทแล้ว
ซื้อ 2ขวดแถม1 ขวด
และ 2ขวดแถม1ขวดคือ2ขวดราคา300แถมอีก1ขวดไปด้วยแสดงว่า300 บาทได้3ขวดไปเลยเหรอคะโอ้ my god ลูกค้าโปรดีมากลูกค้าต้องมานะคะคุณลูกค้าที่รับชมไลฟ์อยู่ที่นี่คือศูนย์การค้าเซียร์รังสิตนะคะชั้น2ค่ะ